นี่
バッコメイドイ。
ปักไปหนึ่งแล้วก็นั่งเอาเลยพี่ต่อคนต่อไปคือพี่ก๊อฟนี่พี่ก๊อฟปักธงปุ๊บ ธงที่สามครับท่านผู้ชมซีนอน ธงที่สี่ครับท่านผู้ชมตึงจัด ธงที่ห้าครับโอ้โห ห้าธงแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยหก
อุ้ย หกธง
เอาแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาสู่ช่องโอมี่กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็มาทำตามที่น้องๆขอเข้ามานะครับนั่นคือการแต่งตัวละครผู้หญิงสายเติมไปแอ็คโซนฟรีสไตล์กันนะครับทุกคนก็เห็นขอกันมาหลายคลิปแล้วก็เลยจัดให้เลยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ rank Grand นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ top ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย โอ้ยจะตกละจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ละก็แบบไม่ค่อยได้ดันนะครับช่วงนี้กิจกรรม clan เยอะแยะนะส่วนท่าเรียกปืนในวันนี้ที่เราจะเอามาใช้ก็มีหกท่านะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้นะเราจะมาต่อแถวกันเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นตัวละครผู้หญิงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมก็แบบเห็นตัวละครผู้ชายหลายคลิปแล้วเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นตัวละครผู้หญิงนะเห็นน้องๆขอมาก็เลยมาจัดให้นะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนก็สามารถเสนอกันมาได้นะครับสามารถคอมเมนต์บอกให้ได้เลยอยากทำอยากดูคอนเทนต์แนวไหนอยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยใครที่คอมเมนต์แล้วผมเอา คอมเมนต์นั้นมาทำเดี๋ยวผมจะเอาแบบติดหน้าปกคลิปไว้เลยนะว่าคนนี้ขอมาเออเอาดิให้เครดิตไปเลย งั้นท่าทางที่ผมจะใช้ในวันนี้ผมขอแนะนำท่าเดียวเลยนี่ท่านี้เลย นี่เลยนะครับท่านผู้ชมท่าเดียวเลยครับที่จะแนะนำวันนี้เป็นท่าปักธงนะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราก็ตัดไปในโซนกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมไปเจอกันในโซนเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเฮ้ย เดี๋ยว ท่านผู้ชมเจออีกแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
หกทองมา ที่หกทอง
เฮ้ย เอ็งก็เจอบ่อยเกินน้องคือแบบ คือแบบบังเอิญจัดอะเจอเฉยมาผมต่อแถวเลยเดี๋ยวโอมตัวเปิดเลยมาทุกคนเปิดเลย
ผม
ขอแปดธงเฮ้ยมีคนบอกขอแปดธงเกินไปหรือเปล่าคนไหนอะ เฮ้ยมาต่อแถวหน่อยปะใครอะ เฮ้ยเข้ามากับเพื่อนเหรอ
ผมผมบอกเองพี่เอาไปทอง
มา มาต่อแถวกันดูดิทุกคนเดี๋ยวมาดูความตึงที่เข้ามากับใครอะเข้ามากับหมวกเอฟคนนั้นเหรอ เฮ้ยเขาบอกกระตุกเข้ามากับใครอะครับ เขาบอกมีสองธงเหรอห้องนี้ถ้ามีสองธงก็เท่ากับว่าหกธงเลยนะท่านผู้ชม ถ้าหกธงนี่คือแบบตึงจัดมาเดี๋ยวผมขยับมาข้างหน้าให้ผมขยับมาขยับมาหน่อยพี่ เออให้เขาแบบปักธงได้อยู่พร้อมกันเดี๋ยวเรามานับกันว่ามีกี่ธงแต่คือแบบที่แน่ๆคือแบบตึงแน่ห้องนี้ผมบอกเลยลั่นโซน เอามาใครต่ออีกเปล่า ห้องนี้คือแบบไม่มีคนกวนด้วยนะโอ้โหต่ออย่างเยอะท่านผู้ชม เยอะจริง เฮ้ย ท่านผู้ชมห้องนี้ผมบอกเลยคุ้มค่าเน็ตละ มาผมเอง ผมเปิดเลยนะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมขอเปิดเป็นปักธงเลยนะครับท่านผู้ชม
バッコメイド。
แล้วก็นั่งเอาเลยพี่ต่อคนต่อไปคือพี่ก๊อฟนี่พี่ก๊อฟปักธงฟุก ธงที่สามครับท่านผู้ชมซีนอน ธงที่สี่ครับท่านผู้ชมตึงจัด ธงที่ห้าครับโอ้โห ห้าธงแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยหก
ไม่ หกธง
เฮ้ยหกธงท่านผู้ชม เกิน โอ้โห ตึงจัดหกธงท่านผู้ชม โอ้โหนี่มันคือแบบ เกินคาดนะครับท่านผู้ชมเอางี้ดีกว่าผมมีโปรเจกต์ที่จะทำแล้วผมคุยกับพี่ก๊อฟกับฟุกแล้วก็กับน้องซีนอนไว้แบบคร่าวๆแล้ว ผมคิดว่าผมจะลองทำแปดธงในโซนดูครับท่านผู้ชม คือแบบอยากลองทำดูสักครั้งนะแปดธงในโซนท่านผู้ชมคิดว่าจะทำได้ปะ แต่ผมว่าน่าจะทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะนัดคนแบบแล้วก็คุย Discord กันกดพร้อมกันนะครับเราจะมาลองปักธงแปดธงในโซนกันดูนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีคนแบบตกใจขนาดไหนถ้าเจอแปดธงในโซนนะครับท่านผู้ชม เพราะผมเห็นจากน้องคนนี้แล้วคือแบบเจอน้องคนนี้คือแบบสองห้องติดอ่ะท่านผู้ชม เออมันต้องเจอได้ดิว่าแปดธงอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวผมขอหาเวลารวมคนก่อนนะครับคลิปแปดธงได้แน่มาแล้วครับทุกคนมาเดี๋ยวต่อแถวเลยมา
เลย
มาดูกันดิ นี่มาต่อแถวด้วยกันมาต่อแถวด้วยกันนี่มามาผมต่อละ เฮ้ยฟุกอะโหลหลับปะเนี่ยฟุก
นี่แหละแผนในอนาคต
คนดูดิฟุกหลับโอ้โหมีแมวอะยังอุ้ยดูดิมีคนมาต่อลืมล่ำเดียวพบแบบแต่งตัวผู้หญิงอะ โอ้ผู้บ่าวหมอกเอฟว่ะเฮ้ยบอกให้หลบด้วยว่ะฟุกก็เกินมามา เดี๋ยวเราหาคนต่อแถวกันดีกว่าเอ้ยหัวปาวันคนนี้ เอาเรื่องอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่มีคนมาต่อแถวกันละ แบบขอแบบปักธงอยู่ติดติดกันได้ปะขอแบบปักธงแบบอยู่ติดติดกันเลยอะ ไม่ได้แล้วเราต่อแถวช้าไป มาพี่เอาไงคนต่อแค่นี้หรอ เออ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเริ่มเลยเฮ้ยมีคนบอกให้เริ่มเลยนี่เอาฟุกมา อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้เองอ่าฟุกอยู่แทนที่พี่ไป มามามาจัดระเบียบมันก่อนนะครับท่านผู้ชมรอสักครู่นะขอจัดระเบียบมันก่อนน้องทีคือแบบวุ่นวายนิดนึง มา ผมเปิดเลยนะ อ่านะทุกคนผมเปิดเลย อ่านะเฮ้ยใครอะ ดูดิ
ไอ้เวร
ป่วนจัดเกินโอ้ดูดิ โอ้ท่านผู้ชมดูดิเขาแบบขัดขวางการทำคลิปเราแบบจัดเลยอ่ะอ่างั้นเดี๋ยวผมเปิดเลยดีกว่า
I'm trying to make a little change.
แล้วก็นั่งเอาดิ เอาธงที่สองนับไปสองแล้วครับท่านผู้ชมสองธงละเอาซีนอนสามธงครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะท่านผู้ชมสี่ธง ห้าธง โคตรตึงผมบอกเลยโอ้โหปิดท้ายด้วยหมวก F เป็นไงตึงจัดห้องเนี้ยสี่ธง หมาสี่เจอหนึ่งอีกแล้วท่านผู้ชมของจริงน้องคนนี้ก็ออกคลิปแล้วนะครับเมื่อวานผมจำได้ชื่อ ดูชื่อน้องก็ดีท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเจอปักเอ้ยไหนใครบอกเจอปักธงน้องคนนี้เหรอสคริปต์เหรอ ไม่น่าจะสคริปต์นะครับท่านผู้ชมน้องเขาแบบน่าจะแต่งตัวไก่เฉยๆว่าสคริปต์แบบอยากเห็นปักธงแทนเหมือนกัน ขอแบบปกคลิปหน่อยได้ปะล่ะ ขอแบบปกคลิปที่น้ำพุหน่อยเดี๋ยวน้องเขาอยู่ไหนอะ น้องเขาอยู่ไหนคนนี้ปะ มามาสุดสวยมานี่มานี่มานี่กัน เดี๋ยวเราขอแบบปกคลิปหน้าน้ำพุหน่อยละกันนะ นี่ปักเลยตรงนี้ นี่ฟุกจัดดิ ขอแบบเออสองธงขอแบบปกคลิปหน่อยละกัน เฮ้ยเอาว่ะบอกสวยสวย นี่ฟุกมุมุสุดสวยอีกคนนึง ตึงจัดอะครับท่านผู้ชมห้าธงอะดูดิโอ้โหของจริง คนละพันห้า มีผู้บ่าวสนใจจีบผมปะฮัลโหลสุดหล่อลองถ้าหัวใจแตกสลายดูดิ นี่ลองพิมพ์โสดดูดิครับท่านผู้ชมเฮ้ยก็มีเหมือนกันว่ะโสดหลอกผู้ชายหน่อยละกัน นี่โสดแล้วครับหัวใจแตกสลายเฮ้ยก็บอกเหงาว่ะ เฮ้ยเกิน เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนห้องกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอใหม่ห้องหน้านะ เดี๋ยวผมก็ตัดไปที่ห้องหน้าเลยดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาหาดูดิห้องนี้เดี๋ยวเรามาต่อแถวกันเหมือนเดิมนะ เฮ้ยมีผู้สาวด้วยว่ะเราก็แต่งตัวผู้สาวเหมือนกันนี่ผมต่อแถวเลย นี่ต่อแถวก่อนได้เปรียบ เฮ้ยมีคนมาต่อด้วยท่านผู้ชมดูดิ แก่บ่าวโอ้โหน้องคนนี้คือแบบมาช่วยต่อแถวน่ารักจัดเลยอะ เฮ้ยตอนนี้ก็เวลาเกือบจะตีสามแล้วนะคือแบบ เฮ้ยหาเมียสักคนว่ะคนนั้นหาเมียท่านผู้ชมชื่ออะไร พลังทอมโอ้โหเกินชื่อเองก็ของจริงว่ะเฮ้ย เฮ้ยคนนี้ขั้นสี่ร้อย เดี๋ยวทำไมขั้นเยอะจังอะ เฮ้ย ไอ้ข้างหลังฟุกพิมพ์อะไรวะน่ะดูดิผู้หญิงคนนั้นขั้นสี่ร้อยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เอาเรื่องว่ะผมขออนุญาตไปอยู่หลังดีกว่า เอ้ยผมอยากอยู่หลังเปิดเลยครับพี่เฮ้ยเอาว่ะมีคนแอคแล้วว่ะ เปิดเลยก็ได้ครับพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟจัดเลยแค่นี้แล้วแหละพี่ มานะเอาละครับพี่ก๊อฟตัวเปิดนี่หนึ่งธงไปนับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตึงจัดอ่ะ ขยับกันไปละนี่ไอเคมังกรฟ้าว่ะเฮ้ยของจริงว่ะบาวัน เอาว่ะมีผู้ชายใส่ตึงนี่เขาน่าจะแรงแกลนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มันถ่ายยังไม่ขึ้นไง นี่คนที่สองน้องซีนอน ของจริงปะล่ะ นี่ทำอันนี้คือแบบถ้าเติมครบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะท่านี้เป็นท่าเติมครบสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับท่านผู้ชมก็สวยอยู่นะท่าเนี้ยผมก็ชอบอยู่นะ นี่ ฟุกมูมุเป็นไงล่ะตัวตึงประจำช่อง
มีผู้ชาย มีผู้ชายมามูดผมด้วยอะพี่
เฮ้ย เขาต้องมีใจให้พวกเราแน่นอน หลอกหลอกไปบอกรักดีปะเนี่ย เฮ้ยเขาบอกใจเกเร พี่ฟุกบอกใจเกเรเหรอเอ้ยพี่ก็บอกใจเกเรเหรอพี่
ซีนอนพี่ซีนอน
<laughs> เขาหิวอย่างเดียวเลย เขาจะรู้ป่ะว่าเราเป็นผู้ชายอ่ะถ้าเขาแบบพิมพ์อย่างนั้นแล้วเราเป็นผู้ชายคือแบบไปเปิดไมค์ฮาเลยนะ
แอม
เฮ้ยเอา คนนี้เสื้อแดงท่านผู้ชมนี่อย่างตึงนะครับลูกซองยาวเฮ้ยท่านี้สวยนะใครชอบท่านี้เหมือนผมบ้างผมชอบท่านี้นะแต่ปืนมันแบบใช้งานไม่ค่อยได้นะครับนี่คนละสองท่าอ่ะคนนี้ท่านผู้ชมมีลุ้นขั้นสี่ร้อยสี่สิบสองเลยนะครับท่านผู้ชม
เอาตา
ปักอีกธงไปดิสุดสวย นี่สกาเมกาลูดอนว่ะเฮ้ยตึงตึง อีกสักท่าไหมขออีกสักท่าไหม โอ้โหท่าเดียวโอเคอะไรสุดหล่อนี่ท่าบูย่านะครับอันนี้คือเป็นท่าบูย่าล่าสุดนะ เมื่อก่อนท่าบูย่าก็เป็นท่าที่แรท่าหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแบบสองท่าแต่ตอนนี้ก็เอามาขายเฉยผมก็งง ไม่นานนะท่าปักธงสี่เก้าเก้าครับท่านผู้ชมอีกห้าปีรอเลย เฮ้ยคนนี้แต่งตัวคู่กันท่าไหน นี่ท่าดอกบอล เขาจะเขาจะคิดว่าอาจจะมีธงอีกธงปะเขาน่าจะแบบคิดว่าไม่มีแล้วแหละดูดิ นี่ เฮ้ยคนที่อยู่แรงแกรนซีซีอ่ะท่านผู้ชมดูดิซีซั่นที่แล้วอ่ะ รีเจนโอ้โห ผมขอได้ปะล่ะผมขอโชว์ได้ปะล่ะ งั้นผมขอโชว์หน่อยละกัน แล้วก็ถ้าหัวใจแตกสลาย โหผมตกใจคิดว่าใครปักอะไรสุดหล่ออีกคนนึงนี่ถ้าตั้งบัลลังก์แอคจัด ดังสนั่นเขาบอกดังสนั่น สี่ธงเป็นไงล่ะพี่ปักเรียงเลยผมขอเรียงด้วยดิ นี่ก็มาดิ แอคกันหน่อยคนละท่านี่เป็นไงล่ะเขาบอก เอฟ ซี ขอบคุณครับสุดสวย น้องๆน่ารักทุกคนนะครับคือแบบ เอฟ ซี ผมแบบโอ้โหน่ารักจัดอะ นี่แอคเลยแล้วกันงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันห้องที่สองกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมห้องนี้ก็คือแบบมีคนให้ความร่วมมือแบบดีมากน่ารักมากนะ เฮ้ย มิจิก็ลำบากเฮ้ยเป็นเพื่อนผมคนนี้ เออใช่คนนี้แดงแกลนคือดันแต่แกลนด้วยกันนี่หว่า เออ